สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครัวแสนแซ่บ Channel นะคะ วันนี้เสนอเมนู กุ้งลายเสือผัดซอสมะขามค่ะ ก่อนไปดูคลิปนะคะ อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ วัตถุดิบของเราค่ะ อันดับแรกเลยค่ะ ไม่ได้กุ้งลายเสือค่ะ ต้นหอมค่ะ น้ำมะขาม น้ำตาลปี๊บนะคะ แล้วเดี๋ยวก็จะมีอื่นๆอีกนะคะ ทีนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทอดกุ้งก่อนเลยนะคะ วันนี้จะใช้เป็นกระทะแบบว่าไม่ติดกระทะนะคะ เป็นกระทะเทฟลอนนะคะ ใส่น้ำมันลงไปแล้วก็รอให้น้ำมันร้อนนิดนึงนะคะ วันนี้เป็นกุ้งลายเสือ ซื้อมาจากชลบุรีค่ะ ก็ราคาก็เอาเรื่องเหมือนกันนะคะ แต่ถามว่าอร่อยไหม อร่อยมาก เนื้อมันจะแน่นๆค่ะ เนื้อมันจะแน่นๆ เวลากัดไปแล้วมันเหมือนว่าเราได้เคี้ยวเนื้อเต็มๆเลยนะคะ วันนี้เป็นเมนูง่ายๆค่ะ ก็คือสามารถขึ้นร้านอาหารดังได้เลยนะคะ ก็รอน้ำมันร้อนนิดนึงนะคะ ถ้าร้อนแล้วนะคะ เราก็นำตัวกุ้งลงได้เลย วันนี้เราจะไม่ทอดทั้งเปลือกนะคะ เราจะเอาเปลือกออกไซส์จะจัมโบ้มากเลยค่ะ วันนี้เป็นแบบทอดให้กรอบๆ เราไม่ได้ชุบแป้งทอดนะคะ เราแบบพอทอดพอสุกนะคะ แล้วก็ทำกับน้ำซอสมะขามปรุงรสให้ได้สามรสประมาณนี้ค่ะ ทานเล่นนี่สุดยอดมากเลยค่ะช่วงเวลานี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะรอทอดกุ้งไปเรื่อยๆนะคะ ถ้าได้ที่แล้วนะคะ เราก็สามารถตักกุ้งนะคะ ขึ้นพักบนตะแกรงได้เลยค่ะ เนี่ยเนื้อก็จะเป็นอย่างนี้เลยค่ะ แน่นๆ แต่ถ้าใครจะเอาหัวไว้ก็ได้นะคะ แต่วันนี้เราไม่เอาหัวละกัน เพราะว่าเราอยากแบบเอาส้อมจิ้มแล้วก็รับประทานได้เลย เราก็ขึ้นตะแกรงค่ะ ให้สะเด็ดน้ำมันนิดนึง เพราะว่าถ้าสะเด็ดน้ำมันแฉะเกินไป แล้วก็เดี๋ยวไปเจอน้ำซอสมันก็จะยิ่งเข้าไปยิ่งเลยเข้าไปใหญ่นะคะ ทีนี้ค่ะ ใส่น้ำมะขามเปียกลงไปค่ะ น้ำมะ น้ำมะขามเปียกก็คั้นสดๆเลยนะคะ แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลปี๊บนะคะ ลงไปตามภาพได้เลยค่ะ ตามวิดีโอนะคะ และทีนี้ค่ะ ก็ตามด้วยเค็มค่ะ ก็คือน้ำปลาของเรานะคะ อัตราส่วนทุกอย่างนะคะ จะอยู่ใต้คลิปวิดีโอหมดแล้ว สามารถดัดแปลงได้เลยนะคะ เพราะว่ารสชาตินี้คือเป็นรสชาติที่ถูกใจเรา แต่อาจจะไม่ถูกใจคนอื่นก็ได้นะคะ แต่ถ้านี่ทำที่บ้านนะคะ ก็รสชาติจะประมาณนี้เลยค่ะ รสชาตินะคะของซอสมะขามนะคะ ก็จะได้ทั้งเปรี้ยว เค็ม แล้วก็ต้องหวานด้วยนะคะ จะอย่างใดอย่างหนึ่งโดดไม่ได้เลยค่ะ ค่ะ ทีนี้เราก็จะค่อยๆเคี่ยวนะคะ ตรงนี้ใช้เวลาหน่อยนะคะ เพราะว่าเราอยากให้มันข้นๆค่ะ แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลทรายค่ะ อีกประมาณสองช้อนชานะคะ เพราะว่าน้ำตาลสองชนิดนี้ความหวานก็จะให้ความแตกต่างกันนิดนึง เหมือนเวลาเราใช้น้ำมะนาวอะค่ะ เมนูบางอย่างก็อาจใช้น้ำมะนาว เมนูบางอย่างก็อาจจะใช้น้ำมะขามเปียก คือมันต้องใช้ที่ใช้แบบให้เมนูที่เหมาะสมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เดี๋ยวรอปล่อยเคี่ยวอีกนิดนึงนะคะ เพราะเราอยากได้สีน้ำตาลเข้มๆ สามารถปรุงรสได้นะคะ เมื่อกี้เติมน้ำตาลทรายไปอีกหนึ่งช้อนโต๊ะ เอ้ย อีกหนึ่งช้อนชาค่ะ แบบนี้นะคะก็เป็นอันใช้ได้แล้วค่ะ ก็ดับไฟได้เลย ทีนี้ใส่ต้นหอมลงไปค่ะ พอใส่ต้นหอมเสร็จแล้วนะคะ ก็ตามด้วยกุ้งที่เราทอดลงไปได้เลยค่ะ ไปคลุกเคล้ากับตัวน้ำซอส ถ้าใครไม่คลุกเคล้านะคะ เอากุ้งไปจัดเรียงจานก่อนก็ได้ค่ะ และเอาน้ำซอสมาราดด้านบน จะทำคล้ายๆไข่ลูกเขยเลยค่ะ แต่เปลี่ยนจากไข่มาเป็นกุ้งนะคะ ไปจัดจานกันค่ะ ทีนี้เราก็ใช้ที่คีบนะคะ จัดตกแต่งให้สวยงาม เห็นไหมคะ เนื้อกุ้งแน่นๆมาก คือแบบถ้าไปชลบุรีนะคะ จะไม่ค่อยซื้อกุ้งแบบกุ้งแชบ๊วยอะไรอย่างนี้ แต่จะซื้อกุ้งลายเสืออย่างเดียวเลย คือเนื้อมันแน่น กินแล้วมันแบบเต็มปากเต็มคำค่ะ แล้วก็จัดจานให้สวยงามได้เลย ทานกับข้าวสวยนะคะ ก็ลงตัวมากๆเลยค่ะ ค่ะ เสร็จแล้วก็ตามด้วยน้ำซอสนะคะ ราดด้านบนให้เยิ้มๆไปเลยค่ะ เห็นไหมคะ น้ำซอสของเราจะเหนียวข้น น่ารับประทาน หรือใครจะวางผักชีตกแต่งด้านบนก็ได้นะคะ แต่นี่ว่าเรามีต้นหอมแล้วก็คือมันเยอะไปเยอะแล้ว เดี๋ยวถ้าใส่ผักไปอีกมันจะมองไม่เห็นกุ้ง ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ กุ้งลายเสือผัดซอสมะขามค่ะ น่ารับประทานมากๆค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ครัวแสนแซ่บขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ